สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนเลยนะคะ ก็กลับมาพบกันอีกเช่นเคยสำหรับคลิปนี้นะคะ เราก็จะมาพับเหรียญโปรยทาน ดอกบัวจิ๋วลินดาแบบนี้กันนะคะ ลายนี้สวยและก็น่ารักมากๆเลย อยากให้ลองทำตามกันดูนะคะ ลายนี้เราใช้ริบบิ้นเพียงแค่ 3 เส้นในการทำขนาดเล็กน่ารักกระทัดรัดนะคะ ลายนี้ไม่สามารถใส่เหรียญทีหลังได้ ถ้าชอบลายนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูวิธีทำแล้วก็ฝึกทำไปพร้อมๆกันเลยค่ะ ไปกันเลย เริ่มขั้นตอนแรกให้เรามาเตรียมในส่วนของริบบิ้นก่อนเลยนะคะ ริบบิ้นที่ใช้วันนี้ก็จะเลือกใช้เป็นของตาละคังเหมือนเดิม ตัวนี้นะคะจะเป็นแบบริบบิ้นกากเพชร เราจะเลือกใช้เป็นขนาดริบบิ้นเบอร์ 2 นะคะจำนวนทั้งหมด 3 เส้น แล้วก็จะตัดความยาวอยู่ที่เส้นละ 75 เซนติเมตร เสร็จแล้วนะคะก็จะตัดปลายริบบิ้นให้เป็นปลายแหลมแบบนี้ทั้ง2ด้านเลยนะคะ เวลาที่เราสอดเราจะสอดได้ง่าย ต่อมานะคะเราก็จะมาเริ่มลงมือพับกันเลย โดยที่เรานะคะจะพับริบบิ้นเหลื่อมกัน แบบนี้นะคะ ความยาวที่พับเราจะวัดจากปลายตรงนี้ถึงปลายตรงนี้ให้ได้เท่ากับ 1 นิ้วพอดีนะคะ เสร็จแล้วใช้มือซ้ายของเรากดปลายเอาไว้ แล้วมือขวานะคะก็กดตรงกลางอีกฝั่งหนึ่งให้เป็นรอยพับแบบนี้นะคะ แล้วทีนี้ให้เราพลิกกลับด้านริบบิ้นขึ้นมา เราจะเอาริบบิ้นฝั่งที่เป็นด้านยาว เอาขึ้นมาไว้ด้านบนแบบนี้นะคะ แล้วทีนี้เราก็จะนำริบบิ้นมาขึ้นฐาน โดยที่เราจะแยกเอาเส้นที่1ออกมา จะเป็นเส้นไหนก่อนก็ได้นะคะ ตั้งไว้แบบนี้เลย แล้วก็เอาเส้นที่2มาคล้องเข้าไป เส้นที่1เอาเส้นที่3นะคะ จับมาแบบนี้แล้วก็สอดเข้าไปในรูที่1ตรงนี้ เราจะสอดให้ริบบิ้นขึ้นมาด้านบนแบบนี้นะคะ แล้วก็จับกลางออกล้วงเอาเส้นที่2เข้ามา แล้วทีนี้ก็ดันจัดริบบิ้นของเราให้กระชับเลย นี่นะคะ แบบนี้ พอกระชับนะคะ ริบบิ้นของเราก็จะนูนขึ้นตรงกลางแบบนี้ ทีนี้เราก็จะมาแยกริบบิ้นให้เป็น6เส้น ก็จะมาเริ่มจาก คู่ด้านล่างนะคะ พับขึ้นไปด้านบน พับเสร็จก็กดให้เป็นรอยนะคะ ด้านบนเราก็พับลงมาด้านล่าง แล้วก็กดให้เป็นรอยนะคะ ด้านขวามือก็จับโค้ง แล้วก็สอดเข้าไปในรูตรงนี้ เพื่อล็อกริบบิ้นนะคะ แล้วก็ดึง เสร็จแล้วก็กดให้เป็นรอยพับไว้ทั้ง3ด้านอีกครั้งหนึ่งนะคะ นี่มาถึงขั้นตอนนี้ถ้าเราเป็นมือใหม่ที่เพิ่งหัดทำก็สามารถใช้เป็นเทปใสนะคะเอามาแปะรอบด้านบนตรงนี้ไว้ได้ ทีนี้นะคะเราจะมาทำให้เป็นทรงกลม ก็จะเริ่มจากเส้นไหนก่อนก็ได้นะคะหยิบขึ้นมา1เส้น ข้างหลังเราก็จะคีบแบบนี้ไว้นะคะ เส้นนี้ก็เอามาจับแบบนี้เลย แล้วทีนี้ก็เอาเส้นที่2ขึ้นมาทับเส้นที่1เอาเส้นที่3ทับเส้นที่2เราจะทับกันแบบนี้นะคะทั้งหมด3เส้น แล้วทีนี้จะวางเส้นแรกนะคะจะเป็นเส้นข้างในสุดเลย วางลงแล้วก็เอาเส้นที่4ขึ้นมาแทน เสร็จแล้วนะคะก็วางเส้นที่2ในสุดเส้นถัดกันมานะคะวางลงแล้วก็เอาเส้นที่5ขึ้นมาแทน เสร็จแล้วนะคะก็วางเส้นที่3ในสุดเหมือนเดิมวางลงแล้วก็เอาเส้นที่6ขึ้นมาแทน นี่นะคะวางสลับกันขึ้นลงแบบนี้ มาถึงตรงนี้เราก็จะมี3เส้นเหมือนตอนที่เราเริ่มนะคะ ส่วนด้านหลังก็จะได้แบบนี้จะไม่มีริบบิ้นที่ต้องหยิบขึ้นแล้ว ต่อมานะคะเราก็จะมาสอดล็อกริบบิ้นกันนะคะ ก็จะเริ่มจากเส้นข้างในสุดเหมือนเดิมเส้นนี้นะคะ วางลงแล้วก็เอาเส้นที่2เส้นนี้ ดึงถอยมาข้างหลังแบบนี้นะคะแล้วก็สอดเข้าไปในรูที่1ข้างกันกับเส้นแรกที่เราวางลงเมื่อกี้เลยนี่นะคะก็จะเป็นลักษณะนี้ ทีนี้เอาเส้นที่3สอดเข้าไปในรูที่1นะคะเบี่ยงออกมารูที่2แบบนี้นะคะ แล้วก็ดึง แล้วก็ดันจัดริบบิ้นนะคะหรือว่าดึงวนทีละเส้นดึงให้กระชับเลย นี่นะคะแบบนี้ แล้วทีนี้นะคะพอกระชับดีเราก็พลิกกลับด้านขึ้นมา ด้านนี้เราจะมาทำการพาดข้ามริบบิ้น2เส้นเริ่มจากเส้นไหนก่อนก็ได้นะคะจับขึ้นมาแล้วก็โค้งไปแบบนี้เลยนับไป1 2นะคะแล้วก็วางลงแบบนี้ วนจากทางด้านซ้ายมือ เส้นที่2นี้นะคะก็นับไป1 2แล้วก็วางลง อันนี้ก็ข้าม2มาเลย อันนี้ก็ข้าม2มาเลย จนมาเหลือ2เส้นสุดท้ายที่เป็นเส้นตั้งแบบนี้นะคะเราจะนำเหรียญใส่เข้าไปในขั้นตอนนี้ นี่นะคะแล้วก็จะ สอดเก็บเหรียญนะคะโดยที่เราจะเอาเส้นแรกที่เป็นเส้นตั้งนะคะจับโค้งแบบนี้เลย แล้วก็สอดเข้าไปในรูที่1ข้างกันกับเส้นสุดท้ายที่เราวางตรงนี้นะคะแล้วก็ดึง เอาเส้นที่2จับโค้งแล้วก็สอด รูที่1นะคะแล้วก็เบี่ยงออกมารูที่2แบบนี้นะคะ แล้วก็ดึง ก็จะได้ลักษณะนี้เลยทีนี้ให้เราพลิกกลับด้านขึ้นมานะคะ เราจะมาดึงจัดในด้านนี้นะคะเพราะว่าด้านนี้จะทำให้เราดึงจัดได้กระชับกว่าด้านเมื่อกี้เราก็ดึงวนไปแบบนี้เลยดึงให้กระชับนะคะ นี่พอกระชับแบบนี้แล้วเราก็จะ เอาริบบิ้นเส้นไหนก่อนก็ได้นะคะจับโค้งแล้วก็ สอดข้าม2เส้น นี่นะคะ2เส้นตรงนี้ หรือว่าสังเกตง่ายๆก็คือสอดไปตามแนวริบบิ้นเส้นเดิมของเขาเลยนะคะ แล้วก็ดึง เอาเส้นที่2วนจากทางด้านขวาแล้วก็สอดข้าม2นี่นะคะ2เส้นตรงนี้ แล้วก็ดึง เอาเส้นที่3สอดข้าม2สอดวนไปแบบนี้นะคะจนครบทั้ง6เส้นเลย พอครบ6เส้นแล้วเราก็ดึงจัดอีกครั้งหนึ่งเพราะว่าเมื่อกี้ที่เราสอดริบบิ้นก็อาจจะเลื่อนตามนะคะทำให้ตัวชิ้นงานของเราไม่กระชับจะดูไม่สวยนะคะ นี่กระชับแบบนี้แล้วเราก็พลิกกลับด้านขึ้นมาเลยด้านนี้นะคะเส้นที่พับอยู่เราก็ดึงออกมาแบบนี้นะคะ นี่แล้วก็ ดึงจัดใหม่อีกครั้งหนึ่ง นี่กระชับแบบนี้ดีแล้วนะคะทีนี้เราจะมาทำเกสรด้านใน ก็จะเริ่มจากเส้นข้างบนนะคะ ตรงกลางเลยเส้นไหนก่อนก็ได้นะคะ จับริบบิ้น บิดไปทางด้านขวาแบบนี้นะคะเสร็จแล้วเราก็ บิด มาด้านหน้าแบบนี้นะคะ แล้วก็ม้วนหนึ่งครั้งแบบนี้แล้วทีนี้เราก็จะเอาปลายของริบบิ้นนะคะสอด นี่นะคะด้านบน ตรงเส้นที่เราทำตรงนี้นะคะ นี่ ตรงนี้นี่เส้นที่เราสอดนะคะสอดด้านบนตรงนี้เลยสอดออกไปตามแนวเส้นเดิมของเขานะคะ จะข้ามหนึ่งเส้น ตรงนี้เลยข้ามหนึ่งเส้นตรงนี้นะคะ แล้วก็ดึง ในส่วนของกลีบตรงนี้ก็จัดแต่งทีหลังได้นะคะ ต่อมาเส้นที่2ก็เหมือนกันเลยบิดไปทางด้านขวานะคะแล้วก็บิดกลับริบบิ้นลงมาด้านหน้าแล้วก็ม้วนหนึ่งครั้งแบบนี้ แล้วทีนี้ก็เอาปลายมาสอดนี่นะคะ ตรงกับเส้นที่เราทำเลย สอดออกไปตามแนวเส้นข้ามหนึ่งเส้นตรงนี้เหมือนเดิมนะคะ ในขั้นตอนทำเกสรเราก็จะทำวนให้ครบ6เส้นเหมือนเดิม นี่นะคะ เสร็จแล้วเรียบร้อยนะคะ เส้นไหนที่เราดึงไม่เท่ากันเราก็ดึงจัดแต่งในขั้นตอนนี้ก่อนนะคะ พอเราจัดแต่งกลีบได้เท่ากันดีแล้วนะคะ ทีนี้เราก็จะมาทำกลีบรอบด้านข้าง ก็จะทำชั้นแรกก่อนเลยนะคะ เราจะบิดริบบิ้น ดึงไปทางด้านขวาแบบนี้นะคะ แล้วก็โค้งลงมาด้านล่าง ม้วนออกด้านนอก1ครั้งแบบนี้ เราก็จะเอาปลายนะคะมาสอดเข้าไปด้านหน้าของเส้นที่เราทำเลยตรงนี้ เราจะดันให้ริบบิ้นโผล่ออกมาด้านล่างนะคะ แบบนี้เลย นี่นะคะ แล้วทีนี้ก็จะ ดึงให้กลีบกระชับเลยนะคะ จะได้ทรงกลีบบัวแบบนี้ นี่ ถ้าใครที่ทำดอกบัวเป็นอยู่แล้วลายนี้ก็ทำได้แน่นอนนะคะ ดึงไปทางด้านขวาแล้วก็โค้งปลายลงมาด้านล่าง ม้วนออกด้านนอกแบบนี้นะคะ แล้วก็สอดด้านหน้าเส้นที่เราทำ กดข้างล่างนะคะ กดข้างล่างตรงนี้ นี่นะคะ กดลง แล้วก็ สอดให้ทะลุออกมานะคะ อาจจะสอดยากนิดนึง นี่นะคะ กลีบที่2เราก็จะทำแบบนี้วนให้ครบทั้ง6เส้นเลย เสร็จแล้วนะคะก็จะได้กลีบชั้นแรกแบบนี้เลยนี่นะคะกลีบไหนที่เราดึงได้ใหญ่หรือว่าเล็กจนเกินไปก็จัดแต่งในขั้นตอนนี้นะคะถ้าใหญ่เกินไปเราก็จะดึงลงแบบนี้นะคะ นี่ดึงลงแบบนี้ถ้าเล็กเกินไปก็ดึงถอยขึ้นนะคะ นี่สวยงามดีแล้วนะคะ ทีนี้เราก็จะมาทำชั้นที่2นะคะ โดยที่เราจะสอดริบบิ้นกลับขึ้นไปก่อนนะคะ นี่จับโค้งแบบนี้นะคะ เราก็ สอดขึ้นแบบนี้เลย นี่นะคะ นี่อันนี้ก็จับโค้งขึ้นไปแล้วก็สอด นี่นะคะ แบบนี้เลย เราจะสอดแบบนี้ให้หมดทั้ง6เส้นก่อนนะคะ พอครบ6เส้นแล้วนะคะ เราก็จะมาทำ ชั้นที่2นะคะ โดยที่เราจะทำเหมือนเดิม ก็บิดไปทางด้านขวาแล้วก็โค้งลงด้านล่าง ม้วน1ครั้งแบบนี้นะคะ แล้วก็สอด นี่นะคะ ด้านหน้าของเส้น ถัดกันมานะคะ นี่สอดลงตรงกลีบตรงนี้นะคะ แล้วก็จะสอดให้ทะลุออกมาด้านล่าง ตรงนี้จะสอดยากนิดนึงนะคะ นี่นะคะ ปลายเล็กๆที่โผล่ออกมา เราสามารถใช้เป็นแหนบช่วยดึงก็ได้นะคะ แล้วก็ดึงลงแบบนี้เลย กลีบที่ได้ชั้นที่2ก็จะเป็นประมาณนี้ ทีนี้นะคะเราก็จะทำเส้นที่2ก็บิดไปทางด้านขวา แล้วก็โค้งลงด้านล่าง แล้วก็ม้วน1ครั้ง ทำเหมือนกันเลย แล้วก็มาสอด ด้านหน้าตรงนี้นะคะ ด้านหน้าเส้นที่2ปลายก็จะโผล่ออกมาด้านล่าง แล้วก็ดึง นี่นะคะ กลีบที่ได้ ก็เหมือนกับชั้นแรกเลย แล้วก็จะทำวนให้ครบ6เส้นนะคะ เสร็จแล้วเรียบร้อยนะคะ กลีบที่ได้ก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ เราก็จับกลางออกนิดนึง นี่นะคะ นี่สวยงามดีแล้วนะคะ เราก็จะพลิกกลับด้านมา แล้วก็จะมาตัดนะคะ ในส่วนของปลายที่เหลือตรงนี้ทิ้งไปก่อนนะคะ เราก็จะวัดนะคะ ริบบิ้นให้เท่ากับตัวฐานดอกตรงนี้เลย เราก็จะตัดเฉียงไปตามแนวเดิมเลยนะคะ ตัดเฉียงลงไปแบบนี้ แล้วก็ตัด เฉียงแบบนี้นะคะ วนให้ครบ6เส้นเลย ตัดเสร็จแล้วนะคะ ทีนี้เราก็จะ มาสอดนะคะ สอดขึ้นไปตามแนวเส้นแบบนี้เลย นี่นะคะ สอดให้กระชับเลยแล้วก็กดให้เป็นรอย นี่สอดขึ้นไปแบบนี้จะทำให้ ไม่ต้องตัดทีหลังตัวดอกของเราจะได้สวยงามเหมือนเดิมนะคะ แล้วก็สอดเก็บแบบนี้ให้หมดทั้ง6เส้นเลย ทีนี้นะคะเราก็จะมาติดตกแต่งด้วยดอกไม้เล็กๆแบบนี้นะคะ ถ้าไม่มีก็ใช้เป็นลูกปัดก็ได้นะคะ เพื่อเพิ่มความสวยงามให้กับตัวชิ้นงานของเรา แล้วก็หยอดกาวร้อนลงไปตรงกลางแบบนี้นะคะ แล้วก็นำดอกไม้ของเราแปะลงไป เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะได้ดอกบัวจิ๋วลินดาแบบนี้เลย สวยแล้วก็น่ารักมากๆ อยากให้ลองทำตามกันดูนะคะ ถ้าชอบลายนี้นะคะ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม แล้วก็กดสั่นกระดิ่งไว้ด้วย จะได้ไม่พลาดชมคลิปใหม่ๆต่อไป สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย